แล้วต้องแข่ง Call of เหรอ ครับนะพี่เดี๋ยวผมส่งขอส่งงาน ต้องแข่ง Call of เหรออีเชี่ยหลุยดิ อีเชี่ยหลุยไม่ใช่หลุยในอัพผมอ่ะจะมี4คน มีผมมีหลุยมีไอ้พรไอ้เพื่อนของไอ้บอส ใช่ไหมผมเข้า TikTok นิดนึง ผมต้องส่งงานใน TikTok กลับมาละได้ที่เนี้ย line up อะ line up ตึงเลย line up พวกผมอะ มีผมไอ้หลุย ไอ้บอสไอ้บอลซึ่ง ประเด็นอะแข่ง4คนใช่ไหม on disc อ่ะ ผมอะ ที่ต้อง on disc คือไอ้เชี่ยบอสไม่ได้กลับมาไม่สอดคือไม่ได้กลับมาบ้าน ในจอไม่ขึ้น อ๋อ นั่นแหละไงลืมหมดเลยปุ่มเปิดจอ <coughs> เชี่ยบอสอยู่เชียงใหม่ อ่ะซึ่งอยู่เชียงใหม่ไม่เท่าไหร่ปกติ ก่อนนะพี่โอเคครับบ๊ายบายครับ ซึ่งไอ้บอสอยู่เชียงใหม่ปกติเลย ซึ่งนัดมันแข่งกันอย่างดีปั๊บเจอกัน 1 ทุ่มครึ่งนะแข่ง 2 ทุ่ม แล้วทีนี้ ข่าวด่วนครับไอ้บอสได้ตีตั๋ว นั่งรถจากเชียงใหม่ แล้วพี่ก็รู้ใช่ไหมว่าการเดินทางอะ <coughs> ตอนเดินทางอะแม่ง คือนั่งเล่นในรถอะมันไม่มีทางแบบ smooth เท่าแบบนั่งเล่นที่ห้องใช่ไหม อ่ะไม่เป็นไรถ้าไอ้บอสเล่นได้ไหม ถ้าเล่นไม่ได้ไม่เป็นไรนะเว้ย พวกกูอะโดด3ต่อ3เจอที่4ได้ บอยบอสอะกูโดดได้เลยเพื่อนกูเจอ4ได้กูโดด3คนได้บอส ไหว ไอ้บอสบอกว่า ไม่เป็นไรเพื่อนได้เหมือนกัน โอเค ไอ้เชฟบอกว่าโอเคไอ้บอสบอกไหวผมก็เลยโอเค งั้นเดี๋ยวกู on disc ไอ้โน้ตบุ๊กตัวนี้แหละไอ้โน้ตบุ๊กที่ผมเอากลับบ้านนี่แหละ เอาไปเปิดดิสกลางบ้านผม ซึ่งผมไอ้หลุยส์ตอน3คนอยู่ด้วยกัน แล้วเปิดโน้ตบุ๊กหนึ่งเครื่อง ไอ้เหี้ยความบันเทิงคือ25ทีม100คนใช่ไหมทีมละ4คน เย็ดแม่แต่ละคนมีนักแข่งโปรลีกด้วยพี่รู้ปะ ยี่มีนักแข่งโปรลีก อีมาแข่งในรายการเนี้ย อีแบบ คิดในใจ ไอ้เหี้ยโปรลีกเลยเหรอ ไม่ต้องก็ได้มั้ง คนธรรมดากูก็มาละ นี่คำขำไม่แท้เอามาทำไมโปรลีก นั่นแหละแล้วทีนี้ โอเคแข่งก็ เราเก็บหมดเลยใช่ปะ พี่ฟังจบ โดดเปิดเกมแรกมันแข่ง2เกม มันแข่ง2เกม อันนี้ความชิบหายนะไอแข่ง2เกมเนี่ยโอเค กติกาเกมแรกคือเอาที่1ปกติ ใครอยู่เกมคนสุดท้ายทีมสุดท้ายนี่คือชนะปกติ ส่วนรอบที่2คิวเยอะที่สุด แล้วที่เข้าใจใช่ไหมว่าไอเชี่ยบอสต้องนั่งรถ นั่งเล่นนั่งแข่งอยู่สอ นั่งแข่งอยู่บขส เจอตัวแข่งโปรลีก เจอคนเก่งๆเพียบเลยไอ้พวกดาวที่ทั้งหลาย โดดไป โดดฟูมไอ้เมืองเกิดเมืองประจำเราอะร้านเบส เฮ้ย มันมีไฟล์นะเว้ยมันมีไฟล์ตอนแข่ง แต่ว่าผมอัดไว้ที่คอมที่บ้านผมไม่ได้เอามาด้วย <coughs> ผมอยากจะเอะภาพมาก ไอ้เกมแรกอะที่ไม่ได้เล่น ผมอะพี่รู้สไตล์ผมอะจะเป็นสไตล์สเกลใช่ไหม ลงร้านเบสเลย <coughs> ลงร้านเบสฟาร์ม เดี๋ยวผมโหลดแผนที่ให้ดู เดี๋ยวเปิดแผนที่ให้ดูแป๊บนึง codm map เดี๋ยวผมเปิดให้ดูแมป เดี๋ยวผมลากให้ดูเลย แป๊บนึงนะ โทรมาหารูปแป๊บที่ใจ รูปแป๊บ นี่ล่าสุดชวนมาแข่งรายการใหม่อิชิปอนไม่เอาแล้วนะ อิชิปอนไม่แข่งอะนะ อิชิปอนไม่แข่งแล้วอิชิปอนอะ เดี๋ยวผมแป๊บนึงกูหาแบบไปดู <coughs> ไอ้เหี้ยวันมาคุยเหี้ยอะไรกันเนี่ย ในกลุ่มผมมันมึงหาให้ อีแบบความชิบหายแบบ วุ่นวายแต่ต้องเปลี่ยนชื่อทีมอะ งอแงกันไม่อยากเปลี่ยนชื่อทีมไม่อยากเติม อ่ะพี่คิดดู ไม่อยากเติมงอแงกันเริ่มแล้วอ่ะ งอแงตั้งแต่เริ่มอ่ะแบบไม่อยากเปลี่ยนชื่อ ต้อง insert map ขึ้นจอจริงเดี๋ยวผมให้ดู ไม่มีใครมีแค่พี่กับผมอ่ะเดี๋ยวนี้เนี่ยผมโหลดเสร็จละผมเล่น map อ่ะมีแค่พี่กับผมอ่ะ ผมเล่น map อ่ะ แป๊บนึงพอรูปขึ้นให้ดู map นั่งเล่าก่อนนั่งคุยกันก่อน ไอ้เหี้ยแบบ นี่ไง นี่ อ่ะ นี่ เดี๋ยวให้ดูเลย กางให้ดูเลยพี่เห็นคำว่าร้านเบสนี่ไหม พี่เห็นร้านเบสไหม พี่เห็นร้านเบสใช่ไหม เขาว่าร้านเบสอ่ะ พวกผมอ่ะโดดเมืองนี้ โดดเมืองนี้กัน ซึ่งแม่งไม่มีใครลงเลยเว้ย ไม่มีใครลงเลยทีมแข่งทีมอื่นไม่มีใครลงเลย พวกแม่งแบบลงกันเมืองรอบๆอ่ะลงเมือง มันลงฟาร์มลงเพชรเพื่อนไลน์ลงอีสเตอร์คือง่ายๆ พวกแม่งลง ไปวงกตอ่ะมีพวกผมทีมเดียวที่ลงร้านเบสตรงกลาง เนี่ยร้านเบสตรงกลางอ่ะ ลงร้านเบส ไอพี่พอเข้าใจกลยุทธ์ใช่ไหม ไอ้เหี้ยอยู่ตรงกลาง พวกเขาแม่งอยู่ล้อมรอบกันหมดอ่ะ ไอ้เหี้ยไม่เข้าใจต้องเปิดแบบ ต้องให้แบบพี่เห็นภาพพวกผมไป เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวขึ้นเพจให้ดูเลย <coughs> แป๊บนึง มันไม่ขึ้นไหม ขึ้นละนี่ไง อ่ะ เหี้ยนี่เลย นี่ มา เหี้ย แล้วทีนี้ ไม่ มันสีแดง นี่ พวกผม ทีพวกผมอะร้านเบสตรงเนี้ย ไอ้ร้านเบสเนี่ยสีแดงที่ผมเนี่ยที่ผมมาให้ดูเนี่ย ไม่มีใครลง ไม่มีใครลงเลย ไอ้พวกแม่งโดดกันนะ นี่ตีหนึ่งลงตรงนี้ ตีหนึ่งลงตรง ตีหนึ่งลงตรงนี้ ตีหนึ่งลงเมืองนี้เมืองนี้เดือดเลยเมืองนี้ลงแบบอีกชิ้นเป็น10อะแบบบุ้มบ้ามบุ้มบ้ามตรงเนี้ย โคตรโดดโคตรเดือดอ่ะบางตี้ลงนี่ บางตี้ลงเมืองใกล้ๆนี่ บางตี้ลงแถวนี้ บางตี้ลงนี่แถวนี้แถวเมืองหิมะนี่ นั่นแหละไอ้ทีนี้พวกผมอ่ะ ก็ฟาร์มใช่ไหม ฟาร์มอยู่เมืองนี้ร้านเบสเนี่ย ฟาร์มอยู่ร้านเบสเนี่ยนะ ฟาร์มไปเสร็จปุ๊บอ่ะ เขียน แป๊บนึงลบยังไงทีนี้ ยังลบอ่ะ อ้าวเหี้ยหนักเลยทีนี้ อ่ะ undo ก็ได้อ่ะ อ้าวเหี้ย หายหมดเลยทีนี้อ้าว เนี่ย พวกแม่งลงกัน เอ้ย หัวดีๆไปไหนหมดวะเนี่ยพวกแม่งลงกันนี่เต็มเลย คือง่ายกลยุทธ์พวกเขาอะ ลงเมืองขอบๆหมดเลยเว้ย ยุคผมอะลงร้านเบสตรงกลางนี่ ผม ก็ได้เขาเรียกอ่ะไอปอนไอหลุยไอบอสเนี่ย ไอปอนไอหลุยไอบอสสามคนเนี่ยฟาร์มอยู่ร้านเบส ฟาร์มอยู่ร้านเบสนะ ฟาร์มอยู่ร้านเบสเลย <coughs> ไอ้นี้ ผมอะก็เลยว่า ตรงเนี้ยตรงสีม่วงๆเนี่ย มันจะมีอัปเกรดอยู่ผมก็เลยบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวกูไป scout อัปเกรดให้คือนี่คือเกมแรกนะ จะไป scout อัปเกรดให้ผมก็เลยเดี๋ยวลงวิ่งตึ๊ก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 อ่ะแวะฟาร์มนิดนึงอ่ะตรงนี้ จะมีเมืองให้ฟาร์มตรงนี้ อัปเกรดอยู่ตรงนี้อัปเกรดอยู่ตรงนี้ อ่ะแล้วทีนี้ผมก็มา scout อ่ะโอเคโล่ง โล่งหมดผมเช็คแบบเช็คหมดโล่ง ผมเปิดอัปเกรดปุ๊บเปิดปุ๊บนะอัปเกรดขึ้นแบบมันจะเป็นแสงแบบ เหมือนแบบไอ้เหี้ยอุลตร้าแมนแปลงร่างอะเสียงแบบขึ้นบนท้องฟ้าแล้วคนจะรู้เลยว่าเราอยู่นี่ ผมเปิดเสร็จปุ๊บความโลภไง สไตล์ผมอะโลภฟาร์มอีกนิดๆหน่อยๆสักพัก พวกแม่ง ขี่รถมาขี่ไปไหนไม่รู้ไอ้ผมไม่รู้มาจากทางนี้แน่นอน มาจากปื๊บปั๊บเข้าชาร์จผม ไอ้เหี้ยไม่รู้เอา skill ที่โยนใส่ผมผมปั้ง ไอ้เหี้ยโยนใส่ผมปั้งตรงนี้ตาย ผมกลายเป็นแถบ แต่ระหว่างทางไอ้เหี้ยพวกนี้เพื่อนผม นี่ไอ้เบอร์1เบอร์2เบอร์3นี่ ตามกันมา ตามมาเหมือนผมเลย มาลายเดียวผมเลย นี่ไอ้เหี้ยปอนไอ้เหี้ยปอนอยู่ตรงนี้ ไอ้ปอนอยู่นี่ ไม่ใช่ดิ ไอ้ปอนยืนอยู่ตรงนี้แถวๆนี้ ไอ้เหี้ยบอสไอ้เหี้ยบอสอยู่ตรงนี้ เจอพวกแม่ง เข้ามาชาร์จสองตัวนี้ปั๊บปั๊บปังตาย ไอ้เหี้ยปอนเจอตัวสไลด์เข้ามาปังตาย ภายในระยะเวลา ไม่ถึง5 นาที ไอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ซึ่งปกติคออ่ะ พี่ก็รู้ผมจะเป็นคนสุดท้ายที่ตายเพราะผมจะเล่นสไตล์หนี อ่ะ นี้ที่จะหนีคือแบบผมก็ใจร้อนบอกให้มันรีบบวก แล้วตี้ที่เจออ่ะไอ้สีเหลืองคือตี้ที่เจอพี่รู้ว่าเจอตี้อะไร ตี้นักแข่ง ตี้นักแข่ง นักแข่งหน่อยเว้ยไอ้เหี้ยมาถึงแบบ เหตุการณ์เกิดขึ้นไวมาก ไอ้เหี้ยแบบ เกิดขึ้นไวมาก เดี๋ยวให้ดูเลยโอเค นี่ผมกลายเป็นแท็บอยู่ตรงนี้ อย่างนี้ พวกไม่เข้ามาชาร์จ แบบชาร์จตรงนี้ผมมันปั้งปั้ง แล้วออกผมขี่รถหนีไม่เข้ามาชาร์จนี่ปั้ง โดนล้อมหน้าล้อมหลังตามกลยุทธ์เลย ไอ้เชี่ยปอน ยืนตรงนี้ไอ้ปอนไอ้ปอนสีแดง ไอ้ปอนยืนปอนช่วยยิงไอ้ปอนมาอยู่หลังไอ้ปอนซุ่มให้ ไอ้ปอนยืนยิงตรงนี้ปั้ง ไอ้เชี่ยหลุยไอ้เชี่ยบอสรักเพื่อนไงสีเขียวไอ้หลุยไอ้บอสจะเข้ามาเอาแถบผมวิ่งเข้ามาที่ ตรงนี้ ไอ้พวกเหี้ยเนี่ยพอมันฆ่าเสร็จใช่ไหมมันก็มาเซตอ้อมฆ่าไอ้เหี้ยนี่ปัง ปัง นี่ไอ้เชี่ยปอนยินวัดกับใครยินวัดกับไอ้ตรงใกล้ๆมันอะ ยินวัดกันอยู่ ไอ้เชี่ยปอนโดนชาร์จ ปัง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  เรียบ โดนชาร์จคาที่ ผมก็ใจร้อนบอกให้มันรีบชาร์จ แทนที่ผมจะแบบเจอให้มันออกไปก่อน <coughs> อ่ะ ไอ้นี้อ่ะไม่เป็นไรนั่ง reset กันไป โอเค เกมแรก ยังแบบไอ้ยิ้มแข่งอ่ะความไม่เคยแข่งอ่ะถ้าเจอนักแข่งอ่ะใช่ปะล่ะ ก็เลยแบบไม่เป็นไร เตรียมมีเกมสองแก้ เกมสองแก้ปุ๊บ กลับไปสายเดิม เหมือนเดิมเลย เขาโดดกันเหมือนเดิมกลยุทธ์เหมือนเดิม เนี่ย ไอ้เส้นสีเหลืองๆเนี่ยล้อมรอบวงเนี่ย เขาลงกันหมด จะมีทีมเดียว ทีมเดียวเลย ที่ลงเสลอลงที่เดิม นี่ T P T ลงเมืองเดิม ที่ผมลงเมืองเดิม ในนี้ <coughs> แม่จะไม่ร้อนเลยเกมไวเกมไวจริงแบบอีเหี้ยอะไรวะ ตายกันแล้วเหรอ อะไรอย่างเงี้ย TPT ลงเมืองเดิม ไอ้นี้ step เราเลยค่อยๆฟาร์มไม่รีบ อ่ะค่อยๆฟาร์มปุ๊บ สติ๊กนะ อยู่เมืองร้านเบส แบบไอ้เนี่ยเกมเนี้ยรอบเนี้ย มันจะเป็นเกมที่สองกติกาคือใครฆ่าเยอะใช่ไหมซึ่งผมไม่สนกูไม่สนฆ่ากูจะอยู่ให้นานที่สุด ไอ้นี่มันเกิดการปะทะกัน ปังไอ้ชิปอนได้ยินเสียงปืนแถว มันยิงกันตรงนี้ เราเห็นแล้วว่าเขาฆ่ากันไอ้นี้ อ่ะตรงเนี้ยฆ่ากันตายไปหลายตี้ เนี่ย ตายไปโคตรหลายตี้เลยแบบฆ่ากันแบบบุ้มบ้ามเลย คือง่ายๆ ทีเนี้ยที่เหลือแล้ว ท้ายๆแล้ว อยู่ประมาณที่ 10กว่าๆไม่เกิน15มั้ง แล้วพี่เข้าใจใช่ไหม ไอ้เหี้ยไอ้การที่เหลืออยู่น้อยๆเนี่ยไม่ใช่เรื่องดีนะ มันคืออะไร มันแปลว่าไอ้ที่เขาฆ่ากันตายกันไปเยอะแล้ว แต่ไอ้ทีมสี่หน่อเนี่ย ยังอยู่ที่เดิมอยู่เลย ไอ้เหี้ยยังอยู่ที่เดิมอยู่เลยประเด็นอะ แล้วทีนี้อ่ะ ไม่เป็นไรสู้สุดใจ สู้สุดใจเลย ไอ้นี้ก็เลยมาฟาร์มเสร็จปุ๊บ ไอ้ตี้ตรงเนี้ยไอ้ตี้ที่อยู่เมืองซากุระเนี่ยไอ้ตี้ตรงเนี้ย มันก็มา มันมาปุ๊บมันตื้อซึ่งจังหวะน่ะ คุยกันแล้วเว้ย นี่สีม่วงคืออัปเกรดอยู่ในแถวนี้ มึง ไปเอาอัปเกรดกันสีม่วง ไปเอาอัปเกรดโอเคพวกผม3 คน ผม ไอ้ปอนไอ้หลุย3 คนออกมาละ มันจะมีอยู่ตัวนึง ไอ้เชี่ยบนรถทัวร์เนี่ย ไอ้เชี่ยบอส ยังฟาร์มอยู่ตอกแตกตอกแตกฟาร์มอยู่ฟาร์มอยู่สีส้มนี่คือบอลฟาร์มอยู่ฟาร์มเล่นสักพัก ไอ้ตีนี่ไอ้ตีวงเฮียนี่เอาไปหินนี่มาขึ้นเขาเลาะเขา มาไหนไม่รู้ชาร์จไอ้เฮียบอสปังปังปังไอ้เฮียบอสตาย ไอ้เฮียบอสตาย กลายว่าอ่ะผมสามหน่อตรงนี้อ่ะ เฮียเอาไงดีวะ อ่ะต้องสู้ สู้เสร็จปุ๊บ ไอ้เฮียบอสตาย เฮียบอสตายตรงนี้อ่ะจะไปเอาแท็กไอ้บอส สู้ก่อน มันมีตี้เดิมนี่แหละที่มาเอาไอ้บอสอะ ยิงวัดตรงนี้ยิงวัดเลย ยิงวัดตรงนี้ ยิงวัดไอ้เฮียปอนกับไอ้เฮียหลุย ตรงเนี้ยไอ้ตรงสี เขียวเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยคือจุดปะทะ นี่เขียวจิ้มเขียวดิ เนี่ย มันคือจุดปะทะ ผมก็เลยผมเลย พวกมึงบวกกันไปเลย ผมเอาสไลด์มาส่อง ผมยิงวัดกับสไลด์มาตรงนี้ สไลด์มาอยู่สีขาวตรงนี้ ผมว่าสไลด์มันร่วงสไลด์มันดาวปุ๊บมันมีตัวเข้ามาชาร์จตัวนึงเข้ามาชาร์จไอ้เฮียปอน ตรงนี้ ซึ่งผมก็เอามาล่วงคือไอ้ง่ายมันตายสอง มันตายสองแล้วเราเหลือสาม ใช่ไหม มันก็จะเหลือสองเหมือนกัน ผมก็เลยว่าไอ้ปอนไอ้หลุยมึงวัดไปเลย ผมก็เลย วิ่งขึ้นหอคอย ไอ้ตรงเนี้ยมันจะมีหอคอยอยู่ก็เลยขึ้นหอคอย ขึ้นมานั่งสไลด์ซูมหอคอยนี้ พักเดียวแหละ ไอ้เหี้ยสองตัวเนี้ยร่วง เหลือผมตัวเดียว ไอ้เหี้ยแบบอ่ะ เราความดื้อหมดไง ยิงแม่งเลย ยิงปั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 งไอ้เหี้ยพวกแม่งชาร์จ ไอ้เหี้ยพวกแม่งขึ้นมาชาร์จ สักสองคนขึ้นมาชาร์จผมโดดร่มหนี ผมโดดร่มลงมา โดดร่มมา ปุ๊บไอ้เหี้ยผมจะวิ่งหนี พวกแม่งตามสุด ไอ้เหี้ยตามสุด ตาย ตาย สรุป ไอ้ ไม่จับภาพกูด้วยตอนพวกกูบวกกันอะ ช็อตกูทำดีๆอะไม่จับภาพ แม่ ตายห่าอยู่ตรงนี้ ตายอยู่เมืองเดิมบ้านเกิดตัวเอง ร้านเบสบ้านเกิดผม รออะไรอะพี่ฟาร์มเอาฟาร์มไปให้เขาอะ แบบเหี้ยอะไรเนี่ย แบบเฮ้ย เหี้ยอะไรวะเนี่ย เหี้ย แต่มัน feel ตอนแข่งอะมันอยู่แล้วใช่ปะล่ะ ไอ้เหี้ยซ้อมฟาร์มอะวิ่งไป ไอ้เหี้ย แม่ง เอาของไปแจกเขาใช่ เฮ้ยแต่ได้สู้นะเว้ย ช็อตผมแบบว่าสไนกันอะแบบ อยากให้เห็นมากเลยช็อตนั้นแบบทำเพื่อทีมอะ ผมฆ่าให้ทีมอะ ไอ้เหี้ยแบบทั้งที่มือผมจะได้เปรียบ นี่เดี๋ยวโทรตาม import เลย ชื่ออี โทรกัน มันตื่นอยู่วะ โทรแป๊บดี import ให้มาเล่าให้ฟังเลยความรู้สึกกันตอนนั้นตีสองเลย แต่มันแบบเป็นรายการแข่งที่ผมรู้สึกว่ามันนะ มันยังได้สู้อ่ะมันไม่เหมือน ROV อ่ะ ROV ถ้าแพ้คือแพ้ยาวเลยใช่ปะ เหี้ยแต่นี่คือยังได้สู้ไหม ที่ไม่รับสาย ไอ้เชี่ยบอส ไอ้เชี่ยบอสลูก นั่งแข่งกับบกส นั่งแข่งบนรถ นี่มีอีกรายการหนึ่งนะ ไปแข่งอีกรายการนึงนะ ไอ้เหี้ย เอ้ยแต่ตอนรอบสองจบที่ดีอยู่จบแบบที่แบบลึกๆเลยอะไม่ได้จบที่แบบขี้หมา ก็ต้องดีแล้วใช่ปะล่ะ เหี้ยเขายิงกันหมดแล้วอะ แต่มันอยู่นะสนุกอยู่นะ <coughs> เนี่ยเดี๋ยวผมจะเอามันแข่งอีกรายการนึงเนี่ย